ครับสวัสดีครับวันนี้ครับพบพ้อกันอีกแล้วกับอาจารย์มดรถแม็กนะครับผม วันนี้ก็มี รถขุด ขนาดจักตันพี่เละ
สามครับ เคเก้า
สามตันเนาะ K เป็น เค เก้าหนึ่งนะครับผม ขีดสาม เอส เอ็กซ์ บ่
ขีดสามครับ
ขีดสามซื่อๆเนาะ
ครับผม
อ่า
ขีดสามซีรีส์
อันนี้เซลล์เซลล์เพิ่นกำลังหลอกเหล็กรถนะครับเนาะ <coughs> เดี๋ยวครับเหล็กรถเอ้ยเหล็กเครื่องอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับผม นี่ละนี่ละ เลิกเลิกพี่ละ อันนี้ลอกแล้วเนาะพี่เนาะ อ่ะสนใจรถขุดใหม่ก็ติดต่อ กับ พี่เล่ได้เลยครับเด้อ อ่าเดี๋ยวถิ่มเบอร์ไว้ให้ครับ ผู้ใดสนใจรถมือสองก็ติดต่อ อาจารย์หมดมาได้คือเก่าครับผม กราบสวัสดีครับ